สวัสดีครับ พบกับต้นและนิกนะครับ มาพร้อมกับของสวยๆ งานดีๆ จากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กับช่วงเวลาดีๆ เช่นเดิมครับ ก่อนไปรับชมฝากพี่ๆนะฮะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็พี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง กดติดตาม Subscribe ช่องไว้ได้เลย อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ การสั่งซื้อ 2 ช่องทางนะครับ ช่องทางแรก Line ID @boonpitak @boonpitak มีตัว SI นำหน้าก่อน แล้วก็ช่องทางที่ 2 นะครับ โทรเข้ามาที่ 081-628-9156 ได้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับ มีงานดีๆ ทั้งชิ้นเล็กชิ้นใหญ่มาให้กับพี่ๆได้ช็อปกัน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปช็อปพร้อมๆกันเลยครับ สร้อยคอเพชรรอบประดับทับทิมตุ้งติ้งนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยทับทิมพม่าลูกปัดนะครับ แล้วก็ทับทิมแอฟริกาลูกปัดเม็ดใหญ่ 1 เม็ด ประดับด้วยเพชร 544 เม็ด รวม 8.20 กะรัต น้ำหนักรวม 63 นะครับ .28 กรัม ความยาวสร้อย 16 นิ้ว ราคาขายสุดคุ้ม 255,000 บาท ถูกมากๆ แล้วก็ดีงามมากๆเลยนะครับ ตัวสร้อยคอเพชรจะทำขดลายนะครับ เป็นลายพันพฤกษานะครับ ได้อย่างสวยหวานนะครับ แล้วก็ลงตัวประดับด้วยเพชรเล่นไฟวิบวับ ส่วนตัวตุ้งติ้งนะครับ จะประดับด้วย ตัวทับทิมแอฟริกาเม็ดใหญ่นะครับ จะเป็นทับทิมแอฟริกา 1 เม็ด แล้วก็ในส่วนอื่นจะเป็นทับทิมพม่านะครับ ตุ้งติ้งสีชมพูหวานๆ ในส่วนนี้จะเป็นทับทิมพม่า โดยรวมของชิ้นงานเนี่ยบอกเลยว่าเป็นงานสร้อยคอนะครับ ที่ใส่ออกงานเมื่อไหร่เนี่ยดูโดดเด่นและทำให้พี่ๆดูมีเสน่ห์นะครับ แล้วก็สวยหวานจนคนแอบมองแน่นอน งานดีมีระดับกด CF ได้เลยครับ เข็มกลัดช่อดอกไม้เพชรประดับนิลงานเก่าตัวเรือนจะเป็นทองเคหน้าปะหะนะครับ ประดับด้วยนิลและเพชรกุหลาบ 37 เม็ด รวม 74 ตังค์ น้ำหนักรวม 8.97 กรัมนะครับ หน้ากว้างของตัวเข็มกลัดอยู่ที่ 2.3 คูณ 5.3 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 29,900 บาท งานชิ้นนี้นะครับ ความน่าซื้อเนี่ยอยู่ที่ได้ความละเอียดอ่อนนะครับ ของตัวเรือนงานเก่าแท้ๆเลย ตัวเรือนทำเป็น ช่อดอกไม้นะครับ มีความพริ้วไหวอ่อนหวาน แล้วก็ประดับด้วยนิลเม็ดใหญ่ งานดีกลัดกับชุดอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดใส่ออกงาน หรือชุดทำงานแบบเป็นทางการดูดีแน่นอนครับ แหวนมุกเซาซีประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นแพลทินัม PT 900 นะครับ แล้วก็ประดับด้วยมุกเซาซีนะครับ 12.5 มิล ประดับเพชร 104 เม็ด รวม 93 ตังค์ น้ำหนักรวม 12.40 กรัม ขนาดแหวน 52 ราคาขายถูกมากๆ 35,500 บาท คุ้มจริงๆ แล้วก็ถูกมากๆเลยสำหรับแหวนมุกวงนี้นะครับ ตัวเรือนดีมาก ตัวเรือนเป็นงานจิวเวลรี่นะครับ แบบ เรียบหรูนะครับ ดูดีมีมาตรฐานแล้วก็ดีไซน์ดูไม่เหมือนใคร ความที่ตัวเรือนของเขานะครับ จะยกชูมุกเม็ดยอดเนี่ยก็ทำให้ชิ้นงานนี้ดูโดดเด่นไม่ธรรมดาเลย ตัวมุกเซาซีนะครับ มันวาวตำหนิบนพื้นผิวน้อย โดยรวมสวยแล้วก็ตัดขับสลับกับความขาวของเพชรอันระยิบระยับ รับรองเลยว่าแหวนมุกวงนี้นะครับ ดูดีแน่นอนไม่ว่าจะหยิบมาใช้ในโอกาสใดๆก็แล้วแต่ แหวนมุกนะครับ เป็นอีกงานเครื่องประดับที่ใส่แล้วเสริมความภูมิฐาน แล้วทำให้ดูดีในทุกๆมุมมอง CF ได้เลยครับ จี้ดอกไม้เพชรงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นปาหะประดับด้วยเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ 76 ตังค์ แบ่งเป็นเพชรเกสรนะครับ 1 เม็ด 15 ตังค์ แล้วก็เพชรกุหลาบอีก 58 เม็ด รวม 61 ตังค์ น้ำหนักรวม 6.29 กรัม หน้ากว้าง 2.7 คูณ 3.4 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 16,900 บาท งานเก่าชิ้นนี้นะครับ ดูดีแล้วก็ดูคลาสสิกลงตัวมากๆเลย พี่ๆที่เป็นคองานเก่า รักแล้วก็สะสมงานจี้เก่านะครับ ชิ้นนี้อยากให้มีไว้จริงๆ ตัวชิ้นงานเป็นเรือนดอกไม้นะครับ มีความละเอียดอ่อนหวานแล้วก็สมบูรณ์แบบมากๆเลย ตัวเพชรเกสรแล้วก็เพชรกุหลาบเล่นไฟดี CF เลยครับ กำไลดอกไม้เพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว 75% นะครับ ประดับด้วยเพชรรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ 4.17 กะรัต แบ่งเป็นเพชร 1 เม็ดขนาด 1.11 กะรัต แล้วก็ประดับด้วยเพชรอีก 4 เม็ดรวม 2 กะรัต ประดับเพชร 156 เม็ดรวม 1.06 กะรัต น้ำหนักรวม 19.80 กรัม ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 5.7 เซนติเมตร ราคาขายสุดคุ้มเพียง 185,000 บาท คุ้มมากๆเลย แล้วก็ถูกมากๆครับ ชิ้นงานเป็นเรือนดอกไม้นะครับ ความคุ้มอยู่ที่ได้เพชรเม็ดใหญ่ เพชรเกสรของดอกไม้เนี่ยจะถูกประดับด้วยเพชรเม็ดละ 1.11 กะรัตตรงกลาง แล้วก็ในส่วนเพชรที่ไล่ระดับลงไปจะอยู่ที่ตกเม็ดละ 50 ตังค์เลยนะครับ ตัวเพชรออกนวลนะครับ มีตำหนิข้างในบ้างนะครับ สำหรับเพชรก็คือตรงกลางเนี่ยเพชรนวลแล้วก็มีตำหนิ บ้างส่วนตัวเรือนนะครับในส่วนเพชร เม็ดเล็กๆที่ประดับนะครับจะเป็นเพชรขาวเล่นไฟใส่แล้วเต็มหน้าข้อมือแบบนี้คุ้มแสนคุ้มได้เพชรไซส์กะรัตในราคานี้นะครับต้นบอกเลยว่าน่าซื้อน่าจับต้องแล้วก็น่าสะสมน่ามีไว้ใช้มากๆเลยแค่ซื้อก็ได้กำไรแล้วงานดีๆได้มาถูกก็ส่งต่อให้พี่ในราคาถูกเช่นเดียวกันครับ แหวนเขียวสองแถวงานเก่านะครับตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยเขียวส่องจันทร์นะครับแล้วก็น้ำหนักรวมเนี่ยจะอยู่ที่ 3.80 กรัมขนาดแหวน 51 ราคาขาย 10,900 บาทงานน่ารักใส่ติดนิ้วได้เลยสำหรับชิ้นงานนี้นะครับตัวเรือนเป็นงานเก่าแล้วก็จะใช้นะครับตัวเขียวส่องสีเขียวเข้มๆมีออร่ามีประกายเฉดสีแบบนี้มาประดับอยู่บนตัวเรือนเรียงเป็นแถวแบบเรียบๆงานหวานนะครับแล้วก็ใช้งานได้กับทุกๆวันใส่ได้นะครับแบบติดนิ้วได้เลยพี่ๆที่ชอบงานพลอยนะครับแบบใช้งานได้ในชีวิตประจำวัน CF ได้เลยครับ ข้อมือเพชรซีกงานเก่านะครับตัวเรือนจะเป็นทองเคงานเก่าประดับด้วยเพชรซีกนะครับเม็ดใหญ่แบบไม่รองซับน้ำหนักรวม 7.75 กรัมความยาว 16.7 เซนติเมตรราคาขายเพียง 19,900 บาท งานสวยเหลือเกินชิ้นนี้เป็นงานเก่ามากๆเลยนะครับได้มาจากบ้านคนเก่าแก่สภาพยังดีอยู่เลยนะครับตัวชิ้นงานเนี่ยตัวเรือนทองมีการแกะลายนะครับที่ตัวเรือนแสดงถึงความละเอียดประณีตของงานช่างเก่านะครับในส่วนของเพชรซีกได้เพชรซีกเม็ดใหญ่นะครับตัวเพชรซีกเนี่ยเขาก็จะมีริ้วรอยนะครับรอยแตกบิ่นร้าวตามธรรมดาเลยของเพชรซีกตัวชิ้นงานเนี่ยบอกเลยว่าใส่ยังไงก็ดูดีใส่ยังไงก็ดูสวยแบบสาวไทยสมัยก่อนให้ความรู้สึกถึง ความหวานละมุนนะครับ ในความเก่าเนี่ยก็ยังมีความคลาสสิกแล้วก็มีความร่วมสมัยสามารถที่จะหยิบมาใช้นะครับแบบ ใส่ติดข้อมือใส่ได้กับ หลายๆกิจกรรมเช่นการทำงานนะครับหรือใส่ไปเที่ยวก็ได้งานแบบนี้ใส่ยังไงก็ดูดีแล้วก็แตกต่างมีคุณค่ามากๆ CF เลยครับ ต่างหูดอกพิกุลจั่นมะพร้าวประดับทับทิมนะครับตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% ประดับด้วยทับทิมเนื้อแก้วน้ำหนักรวม 6.14 กรัมหน้ากว้างนะครับ 1.0 คูณ 1.0 เซนติเมตรราคาขาย 31,500 บาท งานทองอันประณีตนะครับ และถูกถ่ายทอดออกมาในรูปแบบของเครื่องประดับ เน้นนะครับที่ความละเอียดชิ้นนี้เป็นลายดอกพิกุลนะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะทำขึ้นลวดลายเป็นจั่นมะพร้าว ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งชิ้นงานดีๆ ที่อยากส่งต่อให้กับพี่ๆที่รักงานทองเนี่ยได้มีไว้โดยเฉพาะนะครับ พี่ๆที่ใส่ผ้าซิ่น ชิ้นนี้น่าจะถูกใจใครหลายๆคนเลยขนาดหน้ากว้าง เวลาใส่ขึ้นหูก็จะได้หน้ากว้างกำลังสวย พอดิบพอดีครับ ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไป เป็นชิ้นงานแบบลงตัวมาในราคาเบาๆจับต้องได้ กด CF ได้เลยครับ ต่างหูลูกเป่าวะหล่ำเพชรนะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ 75-90% ประดับด้วยเพชรซีกนะครับ ตัวน้ำหนักนะครับรวมเนี่ยจะอยู่ที่ 5.69 กรัม หน้ากว้าง 11.5 มิล ราคาขาย 17,900 บาท สวยแล้วก็ดูดีมีระดับอีกแล้วสำหรับงานต่างหูเรือนทองชิ้นนี้ เป็นงานตุ้งติ้งเม็ดเป่าวะหล่ำเพชรนะครับ ซึ่งประดับด้วยเพชรซีก ตัวเพชรซีกแบบรองซับเล่นไฟวิบวับ แล้วก็เป็นงานต่างหูซึ่งใช้แบบขาเกี่ยวแบบนี้นะครับ ก็ดูน่ารักดี แล้วก็ดูใช้งานได้แบบคล่องตัวในหลายๆกิจกรรมเลย ขนาดหน้ากว้างนะครับ เวลาใส่ขึ้นหูเนี่ยทั้งตัวขาเกี่ยวนะครับ เวลาทิ้งตัวออกมาเนี่ยก็ได้ระดับกำลังดีนะครับ แล้วก็ตัวหน้ากว้าง ความอ้วนความใหญ่ของเม็ดปาวะหล่ำเนี่ยก็กำลังสวยงานมาในสภาพที่สมบูรณ์ พี่ๆที่กำลังมองหาซื้องานทองนะครับ ชอบงานต่างหูทอง งานทองลายสวยๆ CF เลยครับ
ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านจากใจนะครับ ที่เมตตาแล้วก็สนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยดีตลอดมา ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์ แล้วก็การสั่งซื้อ CF ผ่านทางออนไลน์จากทางบ้านนะครับ ร้านของเราเนี่ยเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงครึ่งถึง5โมงครึ่งตั้งอยู่ที่ห้าง JJ MALL ชั้น 1 ห้อง F20 ครับถ้าวันเสาร์อาทิตย์พี่ๆว่างนะครับ เรียนเชิญมาพบปะพูดคุยนะครับ มาเยี่ยมชมเลือกซื้อสินค้ากันที่หน้าร้านได้เลยสำหรับวันนี้ต้นกับนิคขอลาไปก่อนเรามาพบกันอีกทีกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์แล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย